กฎหมายบางตัวบางบทนั้นได้ถูกบัญญัติไว้ยาวนานนับทศวรรษซึ่งก็ชวนให้ขำมากกว่าน่ากลัวโดยเฉพาะประเทศอเมริกาเนื่องจากเป็นประเทศที่ใหญ่และแต่ละรัฐก็ใช้กฎหมายที่แตกต่างกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากว่าบางที่จะมีการออกกฎหมายแปลกประหลาดออกมาซึ่งกฎหมายบางตัวบางบทนั้นถูกยกเลิกไปแล้วแต่บางที่ก็ยังมีอยู่แถมไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะหากละเมิดกฎแล้วก็จะโดนจับจริงๆอย่างแน่นอนและนี่คือ9กฎหมายประหลาดที่เกิดขึ้นจริงในสหรัฐอเมริกาและปัจจุบันก็ยังมีกฎหมายเหล่านี้อยู่ 1. ในรัฐอลาบามาระเบิดเหม็นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ชาวยุค 90 คงรู้จักระเบิดเหม็นเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธลับที่เอาไว้ใช้แกล้งเพื่อนอย่างไรก็ตามระเบิดเหม็นนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการซื้อหรือขายในรัฐอลาบามาซึ่งนอกจากระเบิดเหม็นก็ยังรวมไปถึงสิ่งของอื่นๆที่ถูกจัดให้อยู่ในประเภทที่ก่อให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วย 2. รัฐอาร์คันซอห้ามบีบแตรบริเวณร้านขายแซนด์วิชหลังเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป อ้างอิงจากกฎหมายในเมืองลิตเทิลร็อกซึ่งเป็นเมืองหลวงในรัฐอาร์คันซอห้ามไม่ให้ใครบีบแตรส่งเสียงดังจากยานพาหนะในที่ใดก็ตามที่มีเครื่องดื่มเย็นและแซนด์วิชขายหลังจาก 3 ทุ่มเป็นต้นไป แม้จะไม่แน่ชัดว่าจะมีการใช้กฎหมายจริงๆได้อย่างไรแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีตำรวจประจำอยู่บริเวณสถานที่ดังกล่าวหลังเวลา 3 ทุ่ม 3. ในรัฐเดลาแวร์การผิวปากในโบสถ์เป็นเรื่องผิดกฎหมาย อ้างอิงจากการประกาศใช้กฎหมายที่เมืองเรโฮโบสบีชซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณริมมหาสมุทรแอตแลนติกตามชายหาดเดลาแวร์นั้นการผิวปากในโบสถ์เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นการกระทำที่บ่อนทำลายความสงบในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการไปโบสถ์จึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากคุณเผลอผิวปากเพียงเบาๆก็อาจจะโดนใครสักคนในนั้นโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบก็ได้ 4. ในรัฐจอร์เจียการกินไก่ทอดด้วยมีดและส้อมคือสิ่งที่ต้องห้าม กฎหมายที่ว่านี้ออกโดยรัฐจอร์เจียเป็นกฎหมายที่สร้างความงุนงงให้กับสาธารณชนเป็นอย่างมากซึ่งมันก็ผ่านร่างและถูกนำมาใช้จริงตั้งแต่ปี 1961 โดยระบุว่าการใช้สิ่งอื่นใดนอกเหนือจากมือในการกินไก่ทอดนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายถึงแม้ว่ากฎหมายนี้อาจจะดูไม่จริงจังนักแต่ใครจะไปคิดว่าจะมีคนถูกจับจริงหญิงชราชาวลุยเซียนานามว่าจินนี่เดทริกเธอถูกตำรวจจับในงานวันเกิดครบรอบ 91 ปีของเธอในข้อหากินไก่ด้วยส้อมขณะที่เธอกำลังฉลองมื้ออาหารอยู่กับเพื่อนหัวหน้าตำรวจแฟรงค์ฮูเปอร์แจ้งให้เธอทราบว่าอาหารแสนอร่อยและศักดิ์สิทธิ์นี้สำหรับเทศบาลมณฑลรัฐภาคใต้และสาธารณรัฐนี้ใช้อุปกรณ์อื่นๆในการรับประทานไม่ได้นอกจากนิ้วมืออย่างไรก็ตามการจับกุมที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงการแกล้งกันเฉยๆแม้จะมีกฎหมายข้อนี้อยู่จริงก็ตาม 5. ในรัฐแคนซัสการเบิร์นยางเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ในรัฐแคนซัสนั้นมีกฎหมายไม่อนุญาตให้ผู้ที่อยู่อาศัยทำการเบิร์นยางเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงและการทำลายความสงบกฎหมายของรัฐระบุไว้ว่าผู้ใดกระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดเสียงเสียดสีของล้อทั้งบนถนนรวมไปถึงบนไฮเวย์นั้นถือว่าผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการเร่งเครื่องยนต์หรือแม้แต่การเลี้ยวรถก็ตาม อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่ากฎหมายที่ว่านี้เข้มงวดแค่ไหนเป็นไปได้ว่าถ้าหากเป็นแค่การเบรกรถกระทันหันจนทำให้เกิดเสียงล้อผู้ขับขี่ก็อาจจะเพียงได้รับคำเตือนจากตำรวจเท่านั้นถึงอย่างนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงการกระทำเหล่านี้อยู่ดีเมื่อเดินทางไปยังแคนซัส 6. รัฐเทนเนสซีเราไม่สามารถแชร์ password ของ Netflix ได้ นโยบายของ Netflix เกี่ยวกับการแชร์ password กล่าวไว้ว่าหากผู้ใช้บริการฝ่าฝืนข้อตกลงผู้ใช้บัญชีนั้นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแม้จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่ากันตามตรงการแชร์ Account และ password ในยุคดิจิตอลที่เต็มไปด้วยแอปสตรีมมิ่งนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากอย่างไรก็ตามหากเราอาศัยอยู่ในเทนเนสซีแล้วก็คงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อาจจะดูไร้เหตุผลไปบ้างแต่แท้จริงแล้วกฎหมายนี้ออกมาเพื่อเป็นการป้องกันการสตรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นเองเนื่องจากมีแฮกเกอร์หัวใสแฮกข้อมูลของผู้ใช้งานและนำมาขายทำกำไรอย่างผิดกฎหมายเต็มไปหมด 7. ในรัฐมอนทานาคุณไม่สามารถเลี้ยงหนูได้ ในเมืองบิลลิงรัฐมอนทานานั้นมีกฎหมายห้ามไม่ให้ครอบครองเลี้ยงหรือขายหนูเด็ดขาดนอกจากการเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารของนกและสัตว์เลื้อยคลานเท่านั้นแน่นอนว่าถึงแม้เราจะเลี้ยงหนูไว้ที่บ้านสักตัวสองตัวตำรวจก็คงไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ว่าการไม่เสี่ยงทำผิดกฎหมายคงจะดีกว่า 8. ในรัฐเนบราสกาการแต่งงานเป็นเรื่องผิดกฎหมายสำหรับผู้ที่เป็นโรค STD Sexually Transmitted Disease เป็นโรคเกิดจากการติดต่อผ่านกันทางเพศสัมพันธ์เป็นไวรัสก่อให้เกิดโรค3กลุ่มได้แก่เริมหูดหงอนไก่และเอดส์ดังนั้นการแต่งงานในรัฐเนบราสกาจึงเป็นข้อห้ามสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้เพื่อเป็นการปกป้องผู้ที่อาจจะไม่ทราบความจริงมาก่อนว่าคู่ของตนนั้นเป็นโรคอย่างไรก็ตามการบังคับใช้กฎหมายนี้ก็ทำได้ยากเนื่องจากการจดทะเบียนสมรสนั้นใช้แค่ประวัติทางการแพทย์และรูปถ่ายเท่านั้นไม่มีการตรวจเลือดแต่อย่างใด 9. ในรัฐเพนซิลเวเนีย การให้อาหารหมาหรือแมวน้อยกว่าวันละ1ครั้งเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แม้จะเป็นเรื่องที่เรารับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เพื่อไม่ให้มันอดตายไปเสียก่อน แต่ในรัฐเพนซิลเวเนียนั้นมีกฎหมายอย่างชัดเจนถึงผลร้ายแรงที่จะตามมา หากว่าผู้เลี้ยงไม่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงของตัวเอง อ้างอิงจากบทกฎหมายของรัฐที่บัญญัติไว้ว่า ผู้เลี้ยงจะต้องให้อาหารแก่หมาและแมวของตนอย่างน้อยวันละ1ครั้ง นอกจากว่าจะมีคำสั่งจากสัตวแพทย์ ยิ่งไปกว่านั้นอาหารจะต้องไม่ได้รับการปนเปื้อน มีประโยชน์ต่อสุขภาพ น่ากิน และเพียงพอต่อปริมาณสารอาหารที่สัตว์เลี้ยงต้องการต่อวัน ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อจำกัดทางด้านสุขภาพ และน้ำหนักตัวของหมาหรือแมว นอกจากอาหาร1ครั้งต่อวันแล้ว ก็ยังต้องให้น้ำ3ครั้งต่อวันอีกด้วย และนี่คือ 9 กฎหมายแปลกๆที่เกิดขึ้นในแต่ละรัฐของประเทศอเมริกา ซึ่งก็มีหลายอันที่แปลกจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นหลายๆอันก็มีเหตุผลที่กฎหมายเหล่านี้ถูกบังคับใช้ไว้อยู่ดีครับ